แล้วแล้ว
มันพูดมากอย่างเงี้ยเจ๊
อ้าวแล้วแล้วเขาทำความผิดอะไรถึงมาหาเขามีเรื่องอะไร
ทะเยอทะยาน
อ้าวไม่มีมี
พระรู้เรื่อง
ไม่มีเรื่องมีเรื่องอะไรเปล่าถึงมาหาเขาเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือ
แล้วพี่นุชพี่นุชมายัง
เราจัดสรรโดยอัตโนมัติเลย
เปล่าคะ ยังไงคะ
พี่นุชมาอุ้ยเขาจะตีตู้เหมือนแต่ก่อนเขาจะตีเหมือนแต่
เออ
ป้าจะตีหนู
ก่อนบอกว่าเนี่ย
เออ
นะ
ป้าจะตีเหมือนแต่ก่อนไหมเนี่ย
เอาเอาเอา ว่ายังไงเอายังไง
หนูมาดีนะป้า
ไม่ต้อง
ไปนะเดี๋ยวลูก
แอบยิงเลยเหรอป้า หนูมีเกราะกันกระสุนไม่โดนหรอก
เจ๊ดูพูดกันนะ
เออ สวยไหมป้า สวยไหมสวยไหมดูที่สวยไหม
สวยไหมคะป้าดูหน่อยสวย
สวยไหมคะคะชมดิ
ไม่สวย
โอ้โหทำไมไปว่าเขาอย่างนั้นเล่า
แล้วคนคนไหนสวยสุด
แล้วแล้วคนไหนสวยเนี่ยเอา
คนไหนสวยสุด
ไม่สวยทั้งนั้นเลย
เอาทำไมล่ะป้าโอ้เขาอุตส่าห์
เจ๊ไม่ต้องพูดอย่างนี้นะ
ไม่ใช่เขาอุตส่าห์มาหาป้าป้าก็ชมเขาสวยหน่อยสิ
ป้าคนนี้นมใหญ่นะป้าดู
ปากคอเลาะหลาย
เนี่ยเขายังคิดถึงป้าเห็นไหมเนี่ย
นมใหญ่นะ ป้าดูที่เนี่ยเขามี
โย้ยมาชี้เราอีกมึงเป็นคนเด่นเหรอ
อ้าวแล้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 วสู้สู้ของป้าได้ไหม
ไม่ได้นะเจ๊
ไม่ได้
พูดจาพูดจาหยาบคาย
เอายังไงอะเอาไงอะสู้สู้ไม่ได้เลยทำไงอะเนี่ย
ตายเลย
เนี่ยลมลมลมสุดแล้ว
เออ
อืม
เออเอาเอา
เขาทำกับหนูสิ
ทำไมเรา
เดี๋ยวเมื่อพี่โนดเอาหมด
เขารักเขารัก
อวยอวยพรให้หน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย มาทะเยอทะยานอย่างนี้เหรอ
ทำไมล่ะป้าให้พรก่อนดิให้พร
อวยพรให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาป้าให้พ่อ
อวยพรก่อนเร็วอวยพรให้หน่อย
น้องก่อน
หนูก่อนเร็วหนูอยากมี
นะ
เออให้พร
ผัว
ทำไมพูดอย่างนี้กันล่ะ
นี่
หนูอยากมีผัว
เออ
ขอให้ตายโดยอัตโนมัติ
ว้า
อ้าว
เอาพรนะไม่เอาแบบนี้เอาพร
เออพอแล้ว
เอาพอแล้ว
เออ ไอเกียร์ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวก่อนมันโดนตรงนี้ มันโดนไอ้นี่
เขารู้เรื่องหมดปกติเลยนะเนี่ย
อืม
กูเป็นลูกพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบนะ
เออ
อ่ะกอดกอดปรัตนาด้วยเร็ว
ยังไงอ่ะ
มีใครบ้างครอบครัวมีใครบ้างป้ารัตนา
ไม่ต้อง ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนา
ดานายมาโดรัตนาตะวันใส่
ธนาสาย
สายลุง
ลุงเ
ลุง
โอ้
ออ
พ่อสถาน
แม่จะอิน
แม่สะอิง
เออต้องให้ครบลูกต้องให้ครบ
เออ
เราเป็นคนคิดใช่ไหมคะ
ครบบริบูรณ์นะพระบอกกับ
อืม
เดสปนาพระบิดาและพระบุตร
เราอย่างนี้เลย
ป้าซับให้หนูดูหน่อยได้ไหม
ไปคุยกับตำรวจเลยนะ
หนูไม่เอาหนูกลัว
อ่ะเดี๋ยวรับจุบ
เออ
ไม่ต้องพูดแล้ว
เออเราขึ้นละกีตาร์รูปรีบแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เจ๊ทำอะไรอ่ะเจ๊
อ่ะแล้วเอาแล้วไงล่ะ
แม่มาถ่ายรูปรูปหนึ่ง
ฮะ
ตัวนี้เห็นบาย้อนปะขอก้อนหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้
อบอบนิดนึงอบนิดนึง
โอ้โหทำอย่างนี้นะ
นิดเดียวนิดเดียวผู้หญิงเหมือนกันหนูเป็นผู้
กอดนิดนึงกอดนิดนึง
โอ้เจ๊มัน
หญิง
มันไม่บริบูรณ์นะพระ
ผู้หญิงบริบูรณ์หนูมีหมดแล้วเนี่ยหนู
เจ๊
ไม่เขาบริบูรณ์
ก็
บริบูรณ์
ป้า
นี่แหละพระพูดที่วัดนะ
แล้วป้าดูยังไงว่าเขาไม่บริบูรณ์
โอ้โหมันเป็นผู้ชายมาก่อน
ดูยังไงไม่บริบูรณ์
ผู้หญิงหนูไม่มีผู้หนูไม่ได้เป็นผู้ชาย
เออ
เฮ้ยกูรู้ตัวมึงหมดแล้ว
เลิศมากเลยอ่ะ
เห็นไหม
ไอ้กีถ่ายรูปป้ามองกล้องนี้ก่อนนะครับป้า
เออ
สับ
อุตส่าห์
เออเออ
เลยแล้ว
แล้ว
โอ้โหสับอีกแล้วสับแล้วเห็นไหม
สับแล้วสับแล้ว
นะอย่าให้สับเป็นไงสับแล้วเห็นไหม
พี่โนดเป็นตำรวจ
ต่อยท้องมันป้า
เออ เออ
พ่อละมือเขาจะไหว
ไม้กี่ทาย
อ่ะไปใส่ทีละคน
อาแมน ไม่กล้าใส่กับป้านะคน
ดาราสาว
จะพูดกับพระหมดเลย
เออเออเออ โอ้โห
นี่ครับ
อีลองดูลองดู
นั่นเจ๊ดูมันทานนะ
ใช่เขาผู้หญิงไงป้า
มามาออบอย่าง
นี่ผู้หญิง
เออเออ
นี้เลย
มีนมนะ
เขาผู้หญิงด้วยกันไงมีนมไง
เออป้าดูนมเป็นผู้หญิง
เนี่ยป้าจับดิ
มึงเป็นควายอ่ะ
เป็นอะไรนะ
ควายดองกูนะเป็นพยาบาลที่รู้เรื่องดี
มือไป
อืมอืม
เออ อันนี้เป็นยามป้า
บ้านเราตระกูลดี
จะตีอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออจะตีอย่างเดียวเลยอ่ะ
นี่ไม่ไหวนะอุตส่าห์มาหาจากนครถมเลยนะ
อ่าไม่ใครไปถ่ายอีกลูกไปถ่ายสิ
โอ้ยแต่เรื่อง
ไม่มาหนู
นมให้น้องเหรอ
ไปค่ะลูก
ให้ป้า
ให้ป้า ป้าอ่ะรับให้ให้ป้าส่งให้ป้า
โอเค
อะไร
เลยลูก
ป้าลุกลงผู้หญิงกับผู้หญิงถ่ายด้วยกันได้
อยู่เนี่ย ถ่ายด้วยไหมคะ
ป้า
เอามามามา
อ่ะเห็นไหมล่ะ
เออผู้หญิงถ่ายด้วย
เออเออ
เห็นไหมล่ะ
เธอไม่ได้ถ่าย
เออเออ
หนูเป็นผู้หญิงกอดปลารัตนาหน่อยนะ
ดูดิ
อ่าจะจะจะเป็นผู้หญิงด้วยนะป้าเห็นไหมเนี่ยเออผู้หญิงด้วยกัน
ยิ้มให้หน่อยยิ้มให้หน่อย ป้าอวยพรหนูเลยดิให้หนูตรงๆหน่อย
ก็ต้องกอดได้ไงป้า
โอ้ยไม่ต้องพูดนะ
เอาทำไมอ่ะ
อืม
โอ้ยพูดสารพัดพูดอย่างนี้พระก็รู้นะ
สารพัดพูดเลยอ่ะ แรงมากเลยอ่ะ
อืม
บ้านเราตระกูลพี่น้องเยอะ
อวยพรหน่อยได้ไหมคะ
เออพอแค่นี้นะ
โอเค
อ้าวน้องเอาน้องเอานมให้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 ป้าเลย
อ่า
เอาให้ป้าเลย
ไอ้นมนะ
หากินนมนะจะได้โต
เออป้านมเนี่ย
นมค่ะ
ไวๆ
ป้ารับสิป้ารับของน้องซื้อของของมาฝากนะ
รับของก่อนจะได้โตไวๆ
โอ้ย
เออเออเอออ่ะน้องอามน้องอามรับสิน้อง
อุ้ยหนัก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 
น้ำน้ำเหรอ
อามแค่นี้ถือไม่ไหวก็จะตายแล้วยายอ่ะ
นมค่ะป้า
โอ้ยเจ๊มันหนัก
อามรับนมที่รับนมหน่อยเอา
จะกินน้ำอย่างเดียว
เออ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 ถือก่อนถือก่อนถือก่อน
มีน้ำไหม กินน้ำอย่างเดียว
อืมอืมอืม
น่ารัก
อ่าไม่ได้มาทานข้าวก่อนไงได้เวลา
อุ้ยตายแล้วป้า
อ่าอ่าน้อง
อ้าว
อ้าว
ให้ตังค์ด้วย อ่ารับเงินน่ะเลย
เอาไหมคะ เดี๋ยวเอาแบงค์เทา
อะไรอะ
อ่า
อะไรเนี่ยอะไรอะ
เฮ้ย
เออเออเออ
อันนี้อะไรอ่ะ
เออเออเออ
พูดไปเพราะพระรู้เรื่อง
เออ
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออ เนี่ยน้องให้ตังค์อ่ะรับสิป้า
ๆอ่าไม่เอาเหรอ
น้ำนะน้ำนะเจ๊
เอ้ยอย่าเพิ่งยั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 งไม่ถึงได้กิน
โอ้โหห่วงน้ำห่วงน้ำตังไว้เอาห่วงน้ำ
หนูจะดื่มแล้วอะ
เออยังยังไม่ถึง
เอาอวยพรก่อนเร็ววันเกิดวันเกิด
น้ำ เดี๋ยวให้ให้พร้อมดิน้องก็ให้ตังค์อ่ะ
เกิด
ชีวิตจริงเรารู้เรื่องดีนะ
อ่า
เออ รับเงินดิน้องให้ให้ตังค์
โอเคขอพระอวยพรทุก ๆ คนนะ
โอ้ยให้เงินแล้วให้
เอออ่ะ
ให้เจริญ
พรเลยอ่ะ
เลิ
รุ่งเรือง
เออ
ศเลิศ
เออโอเคโอเค
เลิศ สับสับสับ
เออ
ไม่ได้สับ
อ่ะ
เอามาได้สับมาได้
เอเ
อ๋อแฉกอ้าวอ้าวอ้าว
สับ โอ้ยเลิศ
เอารับรับเงินที่น้องน้องให้ตังค์แล้ว
ใครให้อ่ะ
นี่ไงก็รับดิรับที่น้อง
อ่ะเห็นแล้วนี่
ทำไมไม่เล่นศูนย์
อ่ะเออนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไหนอยู่ไหน
อย่าแรงตัว
เออรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนางวี
หนูเอาไปเลย
เออ
นะเดี๋ยวนางวีแบบว่านางโมโหนะนางสับเลยนะ
เห็นนางสับอีก
กูนะ บ้านฉันนั่นคือตระกูลดีและ
เลิศเลิศแล้วแต่
เออโหเวลาให้เงิน
อ๋อ
เจ๊จุกโยสนาด
แล้วเป็นไง
โอ้ยิ้มใหญ่เลยได้เงินแล้วยิ้มใหญ่พยาดูดิ
นัยมโน บ้านเราตระกูลนะ
น่ารักนะ
รู้เรื่องกันจริงๆ
กลับไปกลับบ้านไม่มีใคร
ขอขอตังค์กลับบ้านหน่อยหนูไม่มี
น้ำตรงไหนพี่ทานอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอา
ค่ารถ ป้าหนูขอตังค์กลับ
หิวน้ำอ่ะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
บ้านหน่อย
มาขอทำไมล่ะ
อ้าว
หนูไม่มีตังค์ค่ากลับรถ
ป้าเขา
ถ่ายรูปไปขอคนที่เขา
อะขอ
ได้ได้ลูก
ให้สิมา
เขาไม่ได้ให้หนูหนูขอป้าเนี่ยหนูมา
ถ่ายไปถ่ายไป
เออนี่เขาให้ฉันมา
ไกลอ่ะ หนูขอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
หนูเอาของวางก่อนสิน้องอามหนูหนูเอาของวางก่อน
อะไรหุยละมึง
ไปถ่ายรูปกับพี่เขาดีๆวางก่อนเออแล้วยืนถ่ายรูปกับพี่เขาดีๆ
ขอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อุ้ยทำไมอ่ะ
เจ๊ดูเขาเขา
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
เขามาหยิบเงินหนูไปเลยเนี่ย
อ้าว
ขอขอตังค์ค่ารถกลับบ้านหน่อย
ไม่ใช่เขาเขามาแล้วมาหาป้าแล้วขากลับเขาไม่มีค่าน้ำมันไงล่ะป้า
หนูก็ไม่มีเลยมีแค่เนี้ย
อ้าวอ้าว
ป้าไม่ได้ไปไหนอะป้าอยู่นี่
หัวเราะ
เอออ่ะ
อ่ะ
ดูดิหัวเราะ
มึงอยู่บ้านกูหรือไงล่ะ
โอ้ยลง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 
เออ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 เอาเอาไม่ล้มหรอกล้มยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนดมาจริงๆนะ
อือหือ
สับ
โอ้โดนจับคืนเลย
เอาแล้ว อืมอืมอืม
น่ารักตัวจริงน่ารักมาก
เอาเอาเอาไปเลี้ยงสักวันสองวันไหม
ปวดหัว
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ยะ
ซ้อนตังค์ซ้อน
เออเออ
เก็บจะเก็บ
ตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์เราหายไม่ได้
เขาเขาเก็บตังค์เนี่ย
มึงต้องมาเออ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 
หรอก เออเออ
เรื่อง
เรื่องเงินไม่ได้เลยอ่ะ
ขนาดดูแลนะขนาดดูแล
เวลาเก็บตังค์เขานะเขาเก็บแบบนี้
พยาบาลอ่ะ เรามีชีวิตที่บ้านดิ่งเลย
นี่
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนคะ
สิงห์บุรีขาย
เลิศอำเภอ
ขายของบนบ้านเยอะ
อะอำเภออะไรคะ
อืม
อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ที่บ้านขายเลี้ยงหมูด้วยใช่ไหมคะ
เออ
เลี้ยงหมูที่บ้านเยอะ
เออ
บ้านค้าขายของเยอะ
เบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
โอ้ยมีแบบว่าบางทีก็เปลี่ยนแปลงกันนะ
อืม
อ๋อ
น้องตีน้องตี
เอาอวยพรอีกรอบนึงเร็วเดี๋ยวปิดปิดปิดจบแล้วอวยพรให้หน่อย
โอ้ย
นะอีกรอบนึง
เราเป็นพยาบาลเรารู้ดีนะ
อืมอืมอืม
คนชนิดไหนพูดอย่างนี้พระสงฆ์เขารู้เรื่องหมด
ทุบ ทุบ ทุบจับตัวแล้วทุบ
ระวังมือ ระวังมือนะลูกมือจะหนักนะ
มึงได้สัตว์พอดีเลยอ่ะ
เออ
โอ้ยเจ๊มันมาจ่อตรงนี้ตรงนี้จ่อขึ้นขึ้นลงลง
มึงโดนตบดาวพอดีเลยอะ
ป้าลืมบอกไปต้องระวังลูก
ดูแล้ว
ระวังมือจะหนักนะลูกนะ
พระดนใจ
แล้วมีคนมีคนมาแอบยิง
ดีแล้ว
โดน
ยางตอนเนี้ย
แม่
ไหมติดไหมติดไหมลูก
ติด
ติดเหรอ
มีคนมาแอบยิงยาง
ไหนไหนเดี๋ยวดิ
แต่แม่ดูจะตบตบพอดีเลยนะ
เออเออ
ทำไมล่ะ
ใครใครมาแอบยิง
เออโหพอดีเป๊ะ
จะให้เรียกว่าพี่โน้ตช่วยด้วยต้องพูดยังไงบ้างอะให้เขาเรียกว่าพี่โน้ตช่วยด้วย
เออเออ เออ อ๋อโอ้ยมันต้อง มันหลายอย่างมันจะออกมาเนี่ยคำเนี้ย
ป้ากินยากี่โมงอ่ะ
ช่วยด้วย
นะ
ป้ากินยากี่โมงยังกินยาง่ายอยู่ไหมกินยาง่าย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เกี่ยวกาดเหมือนเดิมลูก กินข้าวง่าย
ต้องให้พี่ต้องให้พี่โน้ตช่วยด้วยต้องเรียกทำยังไงนะต้องทำ
เจ๊เจ๊จ๋า
นะ
อะไรหลายอย่างนะ
ดารานะเนี่ยเล่นหนังนะเนี่ยรอด
เล่นเรื่องหอแตกไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องสองมาแล้วหอแต่แตก
อืมโอ้อุ้ยผอท่านผอ
แหก แหกแหวกรัตนา
โอ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ย
พวกหนูเป็นผู้หญิงหมดเลยสี่คนนะป้ารัตนา
ใช่ป้า
นี่เป็นผู้หญิงนะ
คนไหนเป็นการเขาบอกเขารู้นะเป็นกระเทยเป็นยังไงอะมาก่อนอ่ะ
บ้านเราตระกูลดีใหญ่โตนั่นมีพี่สาวพี่ชาย
อันไหนเป็นผู้ชายปรัตนาคนไหนเป็นผู้ชายคะ
ใครอะ
สี่สี่คนนะใครเป็นผู้ชาย
อันไหนเนี่ย
ไม่รู้
แล้วป้าบอกรู้
โอ้ยคุยไม่เคยพูดเลย
ป้าบอกเป็นผู้ชายรู้หมดเลยอะป้าบอก
เออ
เออพูดเออ
เออ
พูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวพาก็สับ
เออ เออเอา
สับ
โดยอัตโนมัติ
สับสับสับไงดิเก้
สับอย่าง
สับให้ตายไง
โอ้
เออโหสับให้ตาย
นางเลิศจ้านางน่ารักอ่ะ
เก้นมฟาดเก้เอานมฟาดเลย